ครับงงไปหมดแล้ว
ดีเรามาตั้ง FC คุณพ่อกันดีไหม นี่คุณพ่อน่าจะแบบว่าเดี๋ยวจะเป็นแบบ อะไรนะ อะไรนะ มีแล้วด้วย อุ้ยเลิศอ่ะ วันๆไม่ต้องทำอะไรกันเลยนะพวกเธอเนี่ย ฮะ ไหนไหน FC คุณพ่อขอเสียง FC คุณพ่อหน่อย FC เต๋าล่ะ พอ FC คุณตองอ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาล่ะถึงช่วงสุดท้ายจริงๆนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ค่ำคืนเหรอฉันดูเวลาผิดหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนพวกเธอเหมือนเธอแบบกรี๊ดกราดกันเหมือนพวกเธอดื่มน้ำเมากันยังไงก็ไม่รู้ แบบ เอาล่ะเพลงสุดท้ายที่น้องเต๋าจะมอบให้กับทุกๆคน
ครับ
นะครับเป็นเพลงที่สื่อความหมายจากความรู้สึกภายในของเต๋าจริงๆกับเพลงนี้ขอเสียงปรบมือให้เต๋าหน่อยครับ เชิญฟังครับ
สุดยอดมากครับ
ไม่แปลกใจ ที่ผ่านมานานเท่าไร กาลเวลาไม่อาจหมุนหัวใจเปลี่ยนไปจากเธอ คงเป็นไปไม่ ได้ เมื่อใจ ผูกพันมีแต่เธอ แม้จะนอนและฝันฉันมีแต่เธอเท่านั้น ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อไว้ให้ใคร เป็นอย่างนี้ ใจเมื่อเจอเธอแล้วเหมือนคนที่เธอจุดหมาย เมื่อมีเธอ ไม่ต้องการใคร เมื่อวานก็รัก วันนี้รักเธอ พรุ่งนี้ก็รักเธอ พอใจที่มีเธอ ไม่มีอีกแล้วใครจะมาเข้าใจ ฉันได้ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอ รักเดียวใจเดียว ดังทะเล โอบกอดด้วยพื้นทราย แต่คงไม่มีใคร พอใจ ดวงนี้ได้ ไม่ว่าการเวลาจะหมุนผ่านไป ยิ่งมั่นใจ เราคือกันและกัน แม้จะนอนและฝันฉันมีแต่เธอเท่านั้น ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อไว้ให้ใคร ใจเมื่อเจอเธอแล้วเหมือนคนที่เจอจุดหมาย เมื่อมีเธอไม่ต้องการใคร ไม่มีอีกแล้วใครจะมาเข้าใจ ฉันได้ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอ รัก deaw ใจเดียว ขอบคุณนะครับทุกๆคนมากนะครับ ที่คอยสนับสนุนผมตลอดเวลานะครับตั้งแต่อยู่ในบ้านแล้วก็จนมาถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็ยังให้กำลังใจเราอยู่นะครับและ เราก็จะมี บางคำนะครับ ขอบคุณมากๆและที่สำคัญนะครับรักทุกๆคนมากๆครับผมขอบคุณครับ แม้จะนอนและฝันฉันมีแต่เธอ ใจเมื่อเจอ เมื่อมีเธอ ไม่ต้องการใคร เมื่อวานก็รัก วันนี้รักเธอ พรุ่งนี้ก็รักเธอ พอใจที่มีเธอ ไม่มีอีกแล้วใครจะมาเข้าใจ ฉันได้ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอ รัก deaw ใจเดียว ตอบแทนเธอ รัก deaw ใจเดียว ถึงกับพูดไม่ออกเลยทีเดียวร้องไห้ ตื้นตันใช่ไหม รักเต่าไหมครับ รักครับรัก ขอบคุณครับ
ครับผมครับผมมากครับ
เรียนเชิญ
ครูก้องครับผม
โอ้ยมีด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญ
นี่ขอบคุณครับ
คุณพ่อนะครับครูปุ้มครับแล้วก็ น้องตั้มลูก ขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันนะครับ ใช่ครับ ขอบคุณ FC ทุกๆคนนะครับวันนี้ทำให้น้องเต๋าสะอึกพูดไม่ออกเลยนะครับเมื่อสักครู่ร้องเพี้ยนเลยนะครับ
ยอมรับครับ
เขาตื่นเต้นธรรมชาติแล้วเรารักเขาไหม รักที่เป็นตัวเขานะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
น้องเป็นเด็กที่น่ารัก วันนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับ5ท่านที่ได้รับรางวัลนะครับขอให้ไปรับซีดีได้นะครับพร้อมลายเซ็นของน้องเต๋านะครับได้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ของเซ็นทรัลนะครับ ทำไมต้องไปเอาเซ็นทรัลวะ ฉันก็ไม่รู้
ขอขอบคุณพี่ๆวง Band of Fame ด้วยนะครับ
แล้วเฟรมครับ น้องเต๋า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รวมกัน น้องเต๋าขอบคุณ FC ของน้องเต๋าแบบ สักทีหนึ่งแบบว่าเอาให้แบบ โดนไปเลยลูกแบบไป
มีคำเดียวครับที่จะพูดนะครับซึ่งคำนี้เนี่ย ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน ไม่ว่าจะเป็น ตั้งแต่ออกจากบ้านแล้วก็มาถึงบ้านไม่เคยพูดให้ใครฟังเลย
ครับ
ทุกคนตั้งใจฟังนะครับ คือ คำนี้ ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนจริงๆตื่นเต้นมากที่จะพูดในวันนี้ ไม่ว่าคนใกล้ตัวหรือคนที่รู้จักผมเนี่ยก็ไม่มีใครรู้ผมไม่เคยพูดให้ใครฟังเลย
เชื่อนะลูก
นะครับ ทุกคน น่ารักนะ
มันจะเครียดทำไม มันจะบิ้วฉันทำไม ถ้าแกจะบิ้วขนาดขึ้นมาจากตาตุ่มขึ้นมาให้ฉันแบบว่าตั้งใจฟังขนาดนี้น่ารักอ่ะแค่นี้
ก็น่ารักจริงๆนะ
น่ารักจริง ขอบคุณสำหรับครอบครัวเต๋าทุกๆคนนะครับนี่เปรียบเสมือนครอบครัวน้องเต๋าเลยนะครับในค่ำคืนนี้ในวันนี้ค่ำคืนอีกแล้วฉันเมาตลอด ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก มีอะไรพูดอีกไหม
ก็ขอขอบคุณครูก้องนะครับครูปุ้มคุณพ่อแล้วก็เพื่อนผมนะครับตั้มนะครับที่มาร่วมเป็นเกสแล้วก็มาเซอร์ไพรส์ผมในวันนี้นะครับก็ดีใจมากๆเลยแล้วก็
ครับ
รักมากเลยครับรักทุกคนเลยครับ
แล้ว
เฮ้ยสุดท้าย
ขอบคุณครับ
ฟิน ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาเสียงปรบมือเลยครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับในวันนี้เอารวมกันนิดนึงเขาบอกให้รวมกัน ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณแทนน้องเต่านะครับขอบคุณทุกท่านครับผมแล้วเจอกันใหม่กับมินิคอนของน้องเต่าได้อีกนะครับนี่อยากมีอีกป่ะ เจอกัน ขอบคุณครับ
จองยังเด็ ยังไปจองไม่เด็